สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้ลุงอิดก็มี พระนะครับสะสมที่พระเหรียญนะครับสะสม ที่ลุงอิดได้สะสม มาไว้นะครับ อันนี้เป็นพระ เหรียญนะครับ ของที่ใกล้ตัวนะฮะของลุงอิดเองก็คือเป็น พระเหรียญจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ จริงๆแล้วลุงอิดเป็นคนโคราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยว ครั้งต่อไปจะนำเสนอ พระเหรียญที่เกี่ยวกับโคราชนะครับ วันนี้นำเสนอพระเหรียญที่สะสม ที่ใกล้ตัวในจังหวัดสุรินทร์นะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 องค์นะครับ จริงๆ 9 องค์เพราะว่า อันนี้มี2องค์นะมี2องค์ ครับมาดูองค์ที่1นะครับ เป็น หลวงพ่อปรึกนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ดัง จาก ตำบลแกใหญ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะ ท่านเป็นพระ เกจิอาจารย์นะครับ ดัง พระพุทธคุณสูงนะครับ อันนี้ลุงอิด ได้มา ด้วยความบังเอิญนะครับ เพราะว่า ลุงอิด ก่อนจะ ลาออกจากชีวิตราชการนะครับลุงอิดมา ช่วยราชการอยู่ที่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้ก็ เป็นวันนั้นรู้สึกว่าจะออก ไปนิเทศงานนะครับ ที่ ตำบลแกใหญ่นะครับ ที่รพสตแกใหญ่นะฮะ ก็เลย ทาง เจ้าที่สาธารณสุขก็มอบ พระเหรียญตรงนี้หลวงพ่อปรึกนะครับ รุ่นหนึ่งรุ่นสร้างเองเลยนะครับนี่ เป็นรุ่นที่ สวยงามมากนะครับ จริงๆหลวงพ่อปรึกท่าน สร้างพระเหรียญ หลายรุ่นนะครับ แต่ว่า ลุงอิดเนี่ย ชอบสะสมรุ่นแรกนะครับ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อปึกรุ่นหนึ่งนะครับ นะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าก็จะเป็น รูปของหลวงพ่อนะครับ ชัดเจนนะครับ ดูจากนี่ฮะ ผมนะครับ ผมนี่เป็นรอยๆให้เห็นเลยนะครับ ผมของดวงตา นะครับชัดเจนนะฮะ เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ภาพคมชัดนะครับเห็นไหมนะฮะ ยิ่งลุงอิด เป็นมือใหม่นะครับดูไม่เป็นหรอกครับ ว่าแท้หรือไม่แท้แต่ว่า องค์นี้ รับมาด้วยมือตนเองนะครับน้อง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ มอบให้นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านบนเขียนว่าชินนะ วังโสนะครับ ตรงนี้เขียนหนึ่ง กับหนึ่งไทยหลวงพ่อปรึก รุ่นสร้างเองนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างนิดหนึ่งนะฮะ ด้านข้างก็ เห็นไหม มีรอยตัดชัดเจนนะครับ ยังไงก็อันนี้คือ ลุงอิดนะฮะ ได้สะสมไว้นะครับ รู้สึกจะก่อนที่ ผมจะลาออกตอนนั้นผมจบด็อกเตอร์ ในปี 515 51แถวนั้นนะฮะ นะครับ ผมก็ลาออกในช่วงนั้นนะฮะ นี่ฮะ ก็ จริงๆแล้ว10กว่าปีแล้วครับที่สะสมพระองค์ท่านไว้ นะครับชัดเจนนะครับนี่ครับหลวงพ่อปรึกนะครับ รุ่นหนึ่งนะฮะ ครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ หลวงปู่รอดนะฮะ หลวงปู่รอด นะครับ อยู่ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะฮะหลวงปู่รอดนะครับ สวยงามนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ดังมากท่านหนึ่งนะครับ ในจังหวัดสุรินทร์นะฮะ อันนี้ก็ด้านหน้านะครับ นะฮะ ด้านหน้าจะเป็น รูปพระองค์ท่านนะครับ หลวงปู่รอดนะฮะ นี่ ชัดเจนครับ 137นะครับ รุ่นรอดรักษานะครับนี่นะฮะ แต่ว่าองค์นี้นี่ เพิ่งผลิตในปี 2563 นะครับ วัดโคกกลมนะครับ เหรียญนี้นี่นะครับลุงอิดได้มานะครับ มันจะมีอยู่ช่วงวันหนึ่งนะครับ ขับรถไป รู้สึกไปกรุงเทพเนี่ย ก็จะมี เป็นรุ่นที่รอดรักษารุ่นที่ ฮิตกันมากนะครับมีรถติดเป็น กิโล2 กิโลนะครับลุงอิดก็งงว่าเอ๊ะมัน ทำไมถึงติดขนาดนั้นนะครับที่ สามแยก ทางไปอำเภอ พนมดงรักนะครับ ตรงสายปราสาทไปนครราชสีมานะฮะ สายปราสาทไปประโคนชัย อำเภอประโคนชัย บุรีรัมย์ ก็ สงสัยนะครับก็เลยลองเข้าไปดูกับเขา ที่ไหนได้ครับ ท่านปลุกเสกแล้วก็แจกให้ รถรักษาก็คือ ให้รถยนต์ที่ เดินทางสัญจรไปมานะครับ ก็เลยมีโอกาสดีได้รับ พระเหรียญองค์นี้นะครับ รับมากับมือครับนี่ฮะ นะครับ ไม่ได้ไป บูชาที่ไหนนะครับ นี่ฮะ รุ่นรอดรักษานะครับองค์ที่สองนะครับ ใน จังหวัดสุรินทร์นะครับ ต่อไปครับเหรียญที่สามนะครับ อันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อพิมพ์นะครับ นะ หลวงพ่อพิมพ์ หรือ พระครูชินยะปัญญาภรณ์นะครับหลวงพ่อพิมพ์ อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ วัดป่าบ้านตรวจนะฮะ ซึ่งเป็นเหรียญรูปใบโพธิ์นะครับด้านหน้าจะ เป็น รูปพระสมเด็จนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็น รูปของหลวงพ่อพิมพ์นะฮะเป็นรูป ไม่ใช่รูป จริงเท่าไหร่นะครับแต่เป็นรูปเหมือนรูปสเก็ตนะครับ นี่ฮะ ให้ดูด้านข้าง นะครับ องค์นี้เนี่ย ภรรยาได้มานะครับภรรยาซึ่ง น้องชาย เป็นครูเหมือนกันนะครับ ไปบรรจุอยู่ที่ โรงเรียนบ้านโนงนะครับ อำเภอศรีนรงค์ ได้มาก็เลย มา ให้กับพี่สาว แฟนผมเป็นพี่สาวของครูคนนั้นนะครับ ก็เลยเนี่ยฮะลุงอิดก็เลยมาสะสมเก็บไว้นะครับ หลวงพ่อพิมพ์นะครับ สวยงามนะครับ ส่วนจะแท้หรือไม่แท้ยังไงก็ ดูกันนะครับ คือลุงอิดสะสม ก็สวยงามนะครับ ครับ องค์ที่สี่นะครับ พระพุทธสิริชัยมงคลนะครับ วัด สิริสดอชัยอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์อันนี้เป็น กล่องเป็นตลับนะครับมาดูพระกันนะครับ เนี่ย ลุงอิดได้มา ด้วยความบังเอิญนะครับ นำรถไป เจิมนะครับรถใหม่ไปเจิมส่วนมากจะ ลุงอิดกับภรรยาจะไปเจิมรถที่ วัดบ้านตรมไพรนะครับซึ่งลุงอิดจะอยู่ที่ตำบลตรมไพรอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ เอารถไปเจิม ถวายปัจจัยหลวงพ่อก็เลย มอบ พระองค์นี้ให้นะครับ นะครับ สวยงามครับเนี่ยนะฮะ ชัดเจนครับ ครับองค์ที่ห้านะครับ หลวงปู่ทองอยู่นะครับวัดสารลอยสุรินทร์นะฮะ อันนี้ รับมาด้วยตนเองนะครับ วัดสารลอย เป็นวัดดังในจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ส่วนมากคนก็จะไป ไหว้พระขอพรกันเป็นประจำนะครับ วัดสารลอย นะครับ อันนี้ได้มาด้วยตนเองนะครับ ก็ สวยครับ ไม่โตเท่าไหร่นะครับ ไม่เล็กเท่าไหร่ กำลังพอประมาณพอดีพอดีนะครับ อันนี้ได้มาสององค์นะครับ เนี่ย ได้มาสององค์นะครับ สร้างในปี 2556 นะครับ นี่ฮะ ขอบ ตัดชัดเจนนะครับ ได้มาด้วยตนเองนะครับ ครับมาดูพระดังกันนะครับ นี่ฮะ เหรียญเล็กๆเหรียญหลวงปู่หงนะครับ สร้าง ใหม่ๆนี่เองนะครับ 2564 นะครับหลวงปู่หงนะฮะ อยู่ที่สุรินทร์นะครับ พระเกจิอาจารย์ดังอีกท่านหนึ่งนะฮะ นะครับ ได้รับมาโดยตนเองนะฮะ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น หลวงปู่นั่งนะครับแล้วก็มี ยันมี ด้านล่างเป็นพศ ที่ผลิตนะครับ ด้านหลังจะเป็นตราครุฑนะครับหลวงปู่หงนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ คนสุรินทร์นับถือกันมากนะครับรวมทั้ง ทุกสารทิศนะครับ หลวงปู่สวงนะครับเห็นไหม รุ่นเทวดาเล่นดินนะครับเสาห้านะครับ รุ่นหนึ่งนะครับเทวดาเล่นดินนะครับ อันนี้ลุงอิดได้มาตอน ลุงอิด จบด็อกเตอร์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ ไป ที่วัด ของหลวงพ่อท่านนะครับ หลวงปู่สวงนะฮะ หลวงนะครับ ไปกราบท่านนะครับ จึงได้มานะฮะ รุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนะครับ หลวงปู่สวงนะครับ รุ่นเสาห้านะครับ สวยงาม ดูจากขอบนะครับขอบที่ตัด ชัดเจนนะครับ มีเสาห้าด้านล่างหลวงปู่สวง ด้านหลังก็เป็นยันนะครับ แล้วก็เขียนว่ารุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนะครับ นะครับถึงไฮไลท์นะครับ องค์สุดท้ายนะครับ หลวงปู่เป็นนะครับ อันนี้ ลุงอิด บอกตรงเลยนะครับ คล้องติดคอตลอดนะครับ สร้างในปี 2520 นะครับวัด บ้านตะกุยอยู่ที่ ลุงอิด บ้านของลุงอิดเองนี่แหละครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ดังมากนะครับ พุทธคุณสูงนะครับ ผลิตไม่กี่เหรียญนะฮะไม่กี่เหรียญ ตอนนี้ หากันควักไขว่นะครับเพราะว่ามีไม่กี่เหรียญ ในหมู่บ้านในจังหวัดสุรินทร์นะฮะ หลวงพ่อเป็นพระ ที่ รุ่น แรกๆที่เป็นเจ้าวาด ของวัด บ้านตะกุยนะครับ หลวงอิดคล้องติดคอตลอดนะครับ พุทธคุณสูงนะฮะหลวงพ่อเป็น แคล้วคลาด บวกพยันอันตรายต่างๆนี่ ไม่กล้ำกลายเลยฮะ หลวงพ่อเป็นนะ ได้รับการ สนใจจาก เซียนพระต่างๆมากมายนะครับ นี่ฮะ ก็เป็น หลวงอิดได้มายังไงรู้ไหมครับก็ จริงๆแล้ว ครอบครัว ภรรยาผมเป็นคนที่นี่เองนะครับ แล้ว ก็มีหลวงพ่อ ญาติกันนะครับ เป็นหลวงพ่อรุ่นเดียวกันหลวงพ่อเป็นเนี่ย ท่านได้มาอยู่ นะครับ3 องค์ ก็เลยมอบให้หลานนะครับหลานมา3 องค์นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ คือภรรยาผมก็เลยได้มา1 องค์ น้องชายของภรรยา1 องค์น้องสาว1 องค์ คนละองค์นะครับ ผมก็เลย เอามาสะสมเอาไว้นะฮะ สุดยอดครับพระองค์นี้นะครับ พระพุทธคุณสูงมากนะครับ ผม ขับขี่รถหรือไป ทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ผมจะคล้อง ติดคอตลอดนะครับ ครับ <coughs> ขออภัยครับ ก็อย่างที่ นำเรียนให้ทราบกันนะครับ พระเหรียญทั้ง8-9 องค์นี้นะ เป็น พระที่อยู่ในแถบอีสานเราจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่ง ลุงอิดก็ สะสมเก็บไว้นะครับ ก็ รับส่วนมากรับมากับมือตนเองทั้งนั้นนะครับนี่นะฮะ ซึ่งรับจากไหนก็รับจาก มือของหลวงพ่อ ท่านเองที่ผลิตมากับมือนะครับตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ก็เก็บสะสมไว้นะครับ พระพุทธคุณอะไรต่างๆนี่ก็แต่ละองค์ท่านก็ ล้วนแล้วแต่เป็นเกจิอาจารย์ ขั้นสูงนะครับเช่น ง่ายๆ ที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลวงปู่เป็นอย่างเงี้ย หลวงปู่สวงอย่างนี้นะครับหลวงปู่หงอย่างนี้ฮะนี่ฮะ หรือ นี่ครับ สุดยอดนะครับเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์ในจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ก็ ในความที่เป็นนักสะสมนะครับก็เลย เก็บ ไว้นะครับ สะสมไว้นะไปไหนก็ติดตัวตลอดนะครับ ครับ ยังไงก็ท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงอิดได้ ทำคลิป นำเสนอในสาระต่างๆนะครับ เกี่ยวกับพระสะสมเหรียญต่างๆนะครับ ที่ลุงอิดมีอยู่ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ